สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้ช่องสวยสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทยนะคะ มาพบกับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หยกมีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคุณผู้ชายนะคะ มาให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักกันนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ มีสุขภาพจิตที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้นะคะหยกมีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้หญิงทานได้นะคะ คุณผู้ชายทานแล้วดีนะคะ ฟังทางนี้ก่อนนะคะ ยาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือยาสมุนไพรนะคะ วันนี้ยาสมุนไพรที่หยกจะมาแนะนำก็คือ เจ้าตัวนี้นะคะ ยาสมุนไพรแคปซูลนะคะ ตรากระทิงไพรนะคะ ชื่อก็ฟังแล้วดูคึกคักดีนะคะ ชื่อก็ดูแบบดูเลิศมากแล้วนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ยาแคปซูลนะคะ ตรากระทิงไพรนะคะ ซึ่งเป็นยาบำรุงนะคะ ของคุณผู้ชายโดยตรงนะคะ คุณผู้หญิงทานได้นะคะ แล้วก็คุณผู้ชายทานดีนะคะ มีส่วนผสมของอะไรรู้ไหมคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนผสมของสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะ และก็ปลอดภัยกับคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายฟังก่อนนะคะ ฟังทางนี้นะคะ ใครมีปัญหาสุขภาพ ใครมีปัญหาสุขภาพฟังทางนี้นะคะ ส่วนผสมของยาแคปซูลนะคะ ยาแคปซูลตรากระทิงไพรนะคะ ยาแคปซูลตรากระทิงไพรนะคะ มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิดเลยนะคะ ทุกคน เช่นโสมนะคะ เห็ดหลินจือนะคะ เขากวางอ่อนนะคะ โด่งไม่รู้ล้มนะคะ กำลังวัวเถลิงนะคะ กำลังเสือโคร่งนะคะ ม้ากระทืบโรงนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ เห็นไหมคะทุกคน แค่คุณสมบัติ แค่ส่วนผสมของสมุนไพรก็รู้เลยนะคะว่าสมุนไพรตัวนี้ค่ะดีอย่างไรนะคะ ดีอย่างไรนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ฟังส่วนผสมแล้วทุกคนก็น่าจะรู้จักกันหลายๆตัวนะคะ สมุนไพรหลายๆตัวนะคะ สรรพคุณนะคะ สรรพคุณมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครนะคะ ใครมีปัญหานะคะ ใครมีปัญหาเหล่านี้กันบ้างนะคะหยกจะแนะนำให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลังนะคะ ปวดเอวนะคะ ปวดหลังปวดเอวนะ ฟังทางนี้นะคะ หรือไม่สมรรถภาพนะคะ ทางเพศเสื่อมนะคะ เพราะว่ายาตัวนี้เน้นบำรุงเพศนะคะ บำบัดการเสื่อมของสมรรถภาพทางเพศด้วยนะคะ ทานแล้วดูหนุ่มขึ้นนะคะ ร่างกายจะกระปี้กระป๋องนะคะ ร่างกายจะดูแข็งแรง ดูเฟรชชี่ขึ้นนะคะ ดูเป็นหนุ่มขึ้นนะคะ ใครนะคะใครอยากเป็นหนุ่มบ้างคะใครอยากเป็นหนุ่มหยกเชื่อนะคะว่าหลายๆคนนะคะในช่องสวยสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทยนะคะหรือคนทั่วไปนะคะทุกคนไม่อยากแก่นะคะฟังทางนี้นะคะใครไม่อยากแก่บ้างคะยกมือขึ้นใครไม่อยากแก่ฟังทางนี้นะคะ หลายๆคนนะคะเพราะว่าต้องเคยเจอนะคะปัญหาหลายๆอย่างในสภาวะร่างกายนะคะไม่ว่าจะย่างกายร่าง อายุ 40 อัพนะคะ 40 อัพฟังทางนี้นะคะหรือไม่คนที่ชอบดื่มเหล้าจัดนะคะดื่มจัดแล้วก็สูบบุหรี่นะคะแล้วก็มีความเครียดเยอะต้องทำงานเยอะนะคะพักผ่อนน้อยฟังทางนี้นะคะจะเกิดปัญหานี้แน่นอนนะคะก็คือ 1สมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยเสื่อมลงนะคะเช่นคุณผู้ชายอายุ 40 อัพเนี่ยค่ะทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนในร่างกายของเรานะคะก็จะเริ่ม เสื่อมถอยลงนะคะคุณผู้ชายก็มีนะคะมีฮอร์โมนเหมือนคุณผู้หญิงนะคะแต่ของคุณผู้ชายนะคะค่อยๆลดนะคะลดเสื่อมถอยลงนะคะตามอายุของเรานะคะก็คือ1จากที่เราเคยแบบทำงานเก่งไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อยแล้วก็มีหน้าตาที่สดใสนะคะ ไม่เหนื่อยทำงานกระปี้กระเป๋าได้ทั้งวันบางคนก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำงานได้ทั้งวันเลยไม่ว่าจะทำสวนทำไร่หรือขับรถเนี่ยบางคนขับรถเป็นพันกิโลก็ไม่พักก็ไม่เหนื่อยนะคะแต่ในเมื่อร่างกายเราอายุ 40 อัพร่างกายของเราก็ต้องเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดานะคะไม่ว่าส่วนต่างๆของร่างกายส่วนไหนนะคะวันนี้นะคะวันนี้อย่าปล่อยนะคะอย่าปล่อยให้ร่างกายตัวเองนะคะ เสื่อมลงนะคะเสื่อมลงแล้วก็รักษาไม่ได้ปล่อยให้สายเกินไปนะคะต้องรีบนะคะรีบหาซื้อหารับประทานกันได้นะคะ คุณผู้ชายนะคะคุณผู้ชายที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะฟังทางนี้ก่อนนะคะฮอร์โมนเพศชายนะคะค่อยๆจะลดลงเหมือนกันนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยหลงลืมนะคะเฉื่อยชาลงนะคะขาดความมั่นใจนะคะก็จะมีส่งผลระยะยาวได้นะคะเกิดภาวะกระดูกโปร่งบางนะคะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนะคะหรือหลอดเลือดในหัวใจได้นะคะใครมีปัญหาเหล่านี้นะคะอย่าปล่อยนะคะอย่าปล่อยให้ทางเพศเสื่อมนะคะเพราะปัญหาที่จะตามมานะคะมีหลายๆอย่างนะคะไม่ใช่เพียงแค่ตรงจุดนั้นนะคะมีปัญหาที่หยกบอกมาแล้วนะคะเสี่ยงต่อการมีปัญหาเกิดโรคหัวใจ หลอดเลือดเสื่อมนะคะหลอดเลือดปัญหาหลอดเลือดนะคะอย่าปล่อยนะคะให้ตัวเองเจอปัญหาเหล่านี้นะคะใครมีปัญหาเหล่านี้บ้างคะใครมีปัญหาต้องรีบหาซื้อหารับประทานกันนะคะอย่าปล่อยให้ร่างกายตัวเองนะคะสายเกินไปในการรักษานะคะวันนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสมุนไพรมีเยอะมากมายนะคะแต่ว่าที่หยกแนะนำก็คือยาแคปซูลตรา กระทิงไพรตัวนี้นะคะทุกคนเข้ามาหาซื้อหารับประทานกันนะคะกระปุกละ400 บาทนะคะมี100แคปซูลนะคะ มี100แคปซูลนะคะมีซึ่งวิธีรับประทานนะคะทุกคนง่ายมากเลยนะคะไม่ยากนะคะแค่รับประทาน 3-4 เม็ดนะคะก่อนอาหารเช้าเย็นนะคะ รับประทานกันง่ายๆมากๆนะคะก็ อยากให้ทุกคนนะคะหาซื้อหารับประทานกันนะคะใครมีปัญหานะคะใครมีปัญหานะคะอย่ามัวรอช้านะคะสั่งซื้อได้ที่ใต้คอมเมนต์ของหยกได้เลยนะคะหรือไม่โทรมาสั่งซื้อที่เบอร์นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line แล้วก็เป็นเบอร์โทรนะคะ061ค่ะ826 9796นะคะเบอร์นี้ได้ทั้งเบอร์ ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะคะเพราะว่าหลายคนนะคะถ้าเจอปัญหาที่หยกบอกมาแล้วข้างต้นนะคะก็คือ1เราก็อายนะคะอายแล้วก็ไม่กล้าไปหาหมอนะคะเชิญมาปรึกษาได้นะคะโทรมาปรึกษาได้โทรมาสั่งซื้อกันได้นะคะได้ที่เบอร์ที่หยกบอกหรือไม่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะในช่องสวยสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทยนะคะ กิ้งก้างกันมาได้นะคะทุกคน วันนี้นะคะสาระดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะก็สามารถหาซื้อหาทานได้นะคะผู้หญิงทานได้นะคะผู้ชายทานแล้วดีมากนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ เพียงเท่านี้ก่อนวันนี้นะคะเดี๋ยวพบกับผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะคะในช่องสวยสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ